ก็สวัสดีผู้ชมท่านนะครับผมก็อยู่ก่อนเกม K A R D S The World War Two Card Game นะครับผมนะ ก็ตามชื่อเกมนะฮะก็ไปเกมแนวการ์ดแต่ว่า skin มันจะเป็นพวก unit สงครามโลกในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับก็จริงๆผมเล่นนานละไอเกมเนี้ยซึ่งจะถามว่าเล่นนานขนาดไหนก็นี่ครับผมนะเดี๋ยวไหนวะนี่นี่ตรงนี้นี่ครับผมนะ เล่นซะจนแม่ง rank จะสูงสุดแล้วเนี่ยผมตอนนี้ผมเป็น colonel อยู่นะฮะหรือตอนนี้อยู่อยู่ rank เงินอยู่นะฮะก็เกมมันจะออกแนวพวกเกมการ์ดยูกินะครับซึ่งผมไม่เคยเล่นนะแต่เพื่อนผมบอกมาว่าขาย แต่ว่าผมจะให้ทุกคนเห็นภาพเลยดีกว่า เพราะฉะนั้นแล้วมาเริ่มตาแรกครับ casual เอา casual หรือ rank rank ไปเลยดีกว่า โอเค ผมให้ทุกคนดูเลยครับว่ามันคล้ายกันขนาดไหน มารอครับ คือต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้เร็วๆนะเพราะและบางอย่างผมอาจจะสอนไม่ทัน เพราะฉะนั้นเพราะการเล่นแต่ละครั้งแม่งก็มีเวลาจำกัด โอเคเจอแล้ว บางอย่างผมอาจจะไม่อธิบาย แต่ว่าอันนี้ผมแค่ไม่เล่นให้ดูเฉยๆนะ โอเค มาดูกันเลย เพิ่มเสียงแป๊บนึง โอเค โห ฝั่งนั้นได้เริ่มก่อนปะ ซึ่งตอนแรกนะครับ ผมจะได้ ผมจะได้มาห้าการ์ดนะครับ ซึ่งฝั่งที่เริ่มก่อนจะได้สี่การ์ด ซึ่งตอนนี้จะได้ผมจะได้เลือกการ์ดนะครับ ว่าผมจะเอาไหม นี่ผมก็จะไม่เลือกครับผมนะ การ์ดไม่ค่อยดี โอเค ก็จะเลือกมาครับ โอ้โห แม่งการ์ด นี่รีใหม่แล้วเหรอ <laughs> เออ ฝั่งนั้นไม่เริ่มครับ ฝั่งนั้น อันนี้ตาผมแล้ว ก็ฝั่งนั้นเขาไม่ลงครับ โอเค The battle begin greeting ครับ อันนี้คือผมจะลงการ์ดนะครับ เห็นค่า action ไหมครับนี่หนึ่งครับหนึ่งมีค่าปล่อยการ์ดกับค่า action ครับ นี่ผมจะลงนะ โอเคครับ อันนี้ผมใช้หมดแล้วนะ ผมไม่สามารถทำอะไรได้แล้วดังนั้นก็กด enter ครับ โอเค เห็นไหมครับ ค่า K มันจะเพิ่มทุกทุกทุก turn ครับเป็นสองแล้ว เออเออทางนั้นเอา action มาเลยเหรอ อันนี้ศัตรูกำลังเลือกการ์ดอยู่นะครับ ว่าเขาจะเอาอะไร แล้วก็มาเพิ่มการ์ดอันนี้ก็คือไอ้ทางนี้ฮะ นี่ เพิ่มมาละ โอเค ทีนี้ผมจะลงการ์ดไปนี่ครับ นี่ มันมีพวก trigger อยู่ครับ ก็คือถ้าลงไปมันสามารถจะลดค่า action ของการ์ดที่อยู่บนสนามได้ครับอย่างเช่นนี่ นี่ครับนะ นี่เห็นไหม ก็คือตอนนี้เป็นศูนย์นะ ผมสามารถเดินได้ แล้วก็จบ turn ไปครับผม ทีนี้ อือหือ เล่นอันนี้มันยังเล่นไม่ได้ครับ ยังเล่นการ์ดนั้นไม่ได้ เอ๊ะ อะไรอ่ะ เอ้ย ยู เอส Military Research ว่ะ โอเคครับนะ ทีนี้ผมจะโจมตีไปหนึ่งฐานนะครับ นี่เคลื่อนที่ไปหนึ่ง อันนี้ผมจะเอาไอ้พวก พวกการ์ด customer หรือพวกการ์ดกับดักนะครับ ก็ตามชื่อนะครับ การ์ดกับดัก เอาไว้ใช้สำหรับในการตอบโต้นะฮะ อย่างเช่นผมจะเอาอันนี้ from the deep โอเค อันนี้ก็เนี่ยฮะ อันนี้เอาไว้ใช้สำหรับในการเรียกการ์ดกับดักนะฮะ ที่ผมลงไปเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยจบเป็น turn ไป ซึ่งผมขออธิบายกติกาก่อนว่า คือการชนะได้ก็คือเราต้องทำลายฐานศัตรูอย่างเช่น ตอนเนี้ยฐานศัตรูคือไอชาบองนะฮะเฮ้ย อะไรวะนั่น โหเสียสลายเหรอก็คือฐานก็คือต้องทำลายฐานนะครับถึงจะชนะได้แค่นั้นจบเลย โอเคโจมตีไป อันนี้ก็โจมตีไปหนึ่ง อะไรดีไหมวะ จริงเราสามารถยกเลิกได้ฮะโดยการไม้นี่ฮะแต่ว่าคงไม่หรอ โอเคตามหน้าไป โอเค โอเคมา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  อันนั้นนี่ครับเรามาเช็คได้ครับว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นพวกการ์ดที่มันโจมตีหนึ่งแล้วก็มันโจมตีมามันเสียสละตัวเองนะครับเมื่อกี้นี้ เฮ้ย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  โอ้โห แม่งทำลายปืนใหญ่เราหมดเลยวะ อันนี้เดี๋ยว โจมตีใครดีวะ เดี๋ยวจะลงดีวะ ไปหนึ่งไป นี่ไป แล้วก็อะไรดีวะ อืมลงไปนี่ก่อน โอเค อันนี้คือผมเพิ่งโจมตีฐานไปนะฮะอันนี้การ์ดมันจะเป็นแบบถ้าเราโจมตีศัตรูใน turn นั้นน่ะมันจะบวกสองค่าโจมตีกับบวกสามค่าโจมตีเอ้ยบวกสองดิเออประมาณนั้น นะครับผมนะ แล้วก็ bridge ก็คือมันสามารถที่จะลงการ์ดแล้วก็สามารถเคลื่อนที่ได้เลยหรือก็ไม่ไม่ก็โจมตีได้เลยฮะ คือมันจะต่างจากการ์ดอื่นตรงที่ว่าการ์ดอื่นมันต้องรออีก turn นึงก่อนมันถึงจะโจมตีได้ครับ ไปหนึ่ง นะครับผมนะ random เออโดนปะ สวยโดนไม่โดนไม่โดนไม่โดนนั่นไม่โดนโดนตัวโหดผม เออโอเคทีนี้ผมจะโจมตีฐานไปครับตอนนี้เหลือเจ็ดแล้วฐานผมยังไม่โดนเลย ทีนี้ผมจะใช้การ์ดกับดักนะฮะโอเคอันนี้ ใช้นี่ดีกว่าไม่ใช้นี่ดีกว่าโอเค เดี๋ยวผมใช้การ์ดกับดักให้ดูว่ามันจะเป็นไงฮะอันนี้ผมก็จะเรียก unit ออกมานะครับนี่ เป็นพวก elite โหดๆนะครับก็ อะไรดีวะเนี่ย โคเมนไหม เออเอานี่ก็ได้โอเคโคเมนก็โคเมนวะมา โอเคจบ turn เนี่ยครับผมนะดูวิธีการใช้นะผมนะ ยังวะ เฮ้ยใช้ดูหน่อยดิเฮ้ย โอเคลงมาแล้ว นะครับผมนะ ก็คือการ์ดกระดาษนี้จะเป็นการ์ดที่โจมตีศัตรูเมื่อโจมโจมตี unit ที่ศัตรูลงการ์ดมานะครับนะก็คือตายห่าเลยนะฮะ โอเคนี่ครับจบแล้วครับนะ ถามว่าจบยังไงนี่ครับผมมีการ์ดเครื่องบินที่เป็นบิดนะฮะก็ตามที่ผมบอกไปว่าบิดมันสามารถจะโจมตีหรือเดินได้ครับนี่เห็นไหม แล้วก็โจมตีนะครับปึ้มครับเห็นไหม โอเคปุ่มแตกจบ เอานะก็ชนะแล้วเป็นง่ายๆอย่างนี้นะฮะผมเลยชอบเพราะว่ามันเล่นง่ายและเล่นเร็วฮะ โอเค ได้รางวัลมาแล้วก็ขึ้นแรงโอเคเล่นอีกสักตาหนึ่งมา เจอแล้วจ้ามา โอเค เฮ้ย เจอญี่ปุ่นว่ะ โอเคจะเริ่มก่อน บอกผมบอกเลยนะผมบอกนะญี่ปุ่นเป็นเซตที่ผมกลัวที่สุดแล้ว ในเกมเนี้ยเซตญี่ปุ่นกับเซตฟินแลนด์อ่ะผมผมกลัวไอ้สองเซตนี้มากสุด เดี๋ยวผมจะเลือกอืม โอเคสองตรงนี้แหละ นี่ผมได้เล่นได้เริ่มก่อน โอเคการ์ดกับดักทำงาน นั่นไงว่าละ โอเคจัดการไปก่อน อันตรายมากเลย โอเคการ์ดกับดักอีกครั้งหนึ่งมา เอาดีวะ เอ่อ Night Hunter ดีกว่าไหม เออโอเค อืม เฮ้ย เออจะเออแม่ง โอเค ผมน่าต้องมิสซิ่งไปก่อน อันตรายมากเลยอ่ะ ต้องยึดจริงๆอ่ะเล่นกับญี่ปุ่นอ่ะมันต้องยึดแนวหน้าไอ้พวกตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยต้องยึดแนวหน้าครับไอ้ตัวตรงกลางเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอืมแม่ง จริงๆผมกะจะยึดไอ้นั่น ไม่จริงๆอ่ะผมกะจะให้ไอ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 ้ตัวด้านซ้ายอ่ะมันเอ้ยด้านขวาลงมา อันนี้ซัฟเฟอร์ จะซัฟเฟอร์ตัวไหนดีวะ อันนี้คือผมจะให้มันในเนี่ย เดี๋ยวในหันก่อนแล้วก็นี่ฮะผมนะ ให้ความสามารถพิเศษมันหายไปนะฮะไอตัวการ์ดเนี่ย เนี่ยเห็นไหม น่าจะได้ น่าจะได้อยู่มั้ง โอเคชิบะตะ ไปหนึ่งดอการ์ดโอเคจบ แล้วเรามาเริ่มมาแล้วจ้ะ เล่นกับญี่ปุ่นมันเล่นยากมากเลยไม่จริงๆผมมีการ์ดอีกการ์ดหนึ่งที่มันได้อยู่ แต่ไม่แต่แต่ไม่โผล่ อันนี้ ทำไมตรงนี้ เอาไงกับมันดีวะ เอาไงดีวะเนี่ย แป๊บนะ ตรงนี้ก็ได้ อันนี้ก็ตรงนี้หนึ่ง โอ้ยไม่ไม่มีการ์ดนั่นนะไอ้การ์ดที่ผมต้องการมันมันจะไม่ขึ้นมือเลยเนี่ย โอ้ยไอ้นี้ก็มากันจัง อันนี้ถ้าอยู่บน front line รอการ์ดโอ้โห เนาะได้ไอ้อันที่มันต้องไอ้นั่นดิก เอ้ยมามาอยู่มาอยู่มาอยู่ อันนี้ได้หนึ่งโอเคไป เผาแม่ง ตายโอเค อันนี้ก็ เอ่อ ตรงนี้ก็ได้ โอเคลดคอร์ส ไปหนึ่งตายซะ โอเค ผมบอกเลยนะ ไอเนี้ยน่าจะเล่นนานพอสมควร และสูงๆแม่งเล่นแม่งมีแต่พวกอะไรวะ พวกเอ่อ พวกเล่นพิเรนอะพวกเล่น combo แม่งเยอะมากอะ เฮ้ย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  ไอ้นี่มัน combo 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 ตีตีฐานนี่หว่า อืมจริงๆก็ไอ้นี้ได้อยู่แหละแต่ว่า อืมเป็นหนึ่งไป โอเค นี่ไปนี่ นี่โจมตีนี่ไม่เออโจมตีฐานด้วย เนี้ยไปนี่หนึ่ง โอเค ได้อยู่มั้ง โอเคได้อยู่ ต้องยึด front line ได้ถึงใจนั่น ไหนดูดิมันจะเล่นยังไง อือหือตีฐานจริงด้วย damage โดนไปหนึ่ง เอาไงต่อเรื่องนานจังวะ เห็นขยับขยับอยู่ไม่ได้ออฟไลน์ฮะเห็นการ์ดขยับขยับอยู่นั่นนั่นมันยังเลือกการ์ดอยู่นั่นนะ ซัฟเฟอร์วะ ซัฟเฟอร์หรือซัฟเฟอร์ เฮ้ย โอ้โหแม่งอือหือ มันเคลียร์การ์ดโอ้โห การ์ดผมแม่ง ก็คือโอ้ my god ตะไลแล้ว อันอันอันนี้อันนี้ตะไลของจริงแล้วเพราะมันมันก๊อปการ์ดผมแล้วคือมันไม่ถึงแม้มันจะหนึ่งก็เถอะแต่มันไปไปไทยแลนด์ได้ เอาไงดีวะ โอ้ยแม่ง ญี่ปุ่นมันมันเล่นด้วยยากจริงๆเลยเนี่ย นี่ไป ผมอยากยึด front line ว่ะ โอเค ยึด front line ไว้ก่อนเผื่อไว้เผื่อเผื่อเผื่อไว้แล้วนี่เอา light tank มา อืม พิตุก เอานี้ก็ได้มาเผื่อไว้ อันนี้เอาไว้เผื่อ แม่ง ดูดิว่าผมจะยื้อ front line ได้ไหม ยื้อแนวหน้า อืมฮึ แถมเลือดนานด้วยได้เนี่ย โอ้โห แล้วมันก็โอ้โหอ่ะโหโหแล้วมันก็วิทแลนด์อือหืออ่าเอาละทีนี้มันละมันละผมมีโอกาสแพ้สูงโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ย เอาไงกับชีวิต อ่ะไปหนึ่งไปแม่งเอ้ย โอเค แล้วนี่โอเคผมน่าจะ เดี่ยงแล้วผมว่า โอเคไปหนึ่ง แล้วนี่ก็ไปหนึ่ง แม่ง จริงๆผมมีโอกาสแพ้สูงมากเลยเนี่ย จริงๆไอ้นี่ลงไอ้นี่ลงไปผมก็ไม่มีสิทธิ์เพราะน่าจะตายโดนโดนไฟเผา เอาไงอะ เนี่ย แล้วมันก็ออเปเรต เนี่ยแล้วก็เฟรมนะว่าแล้ว แล้วมันก็ยิงผมโอเค ไอ้อันที่ต้องการ ไอ้การนั้นมันไม่ขึ้นมือผมเลยว่ะ โอ้ยเนาะ It is my turn yet เฮ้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  เฮ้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 แพ้แล้ว เพราะผมแพ้แล้วเพราะว่า มันมันจะเรียกการ์ดไอ้นั่นออกมาแล้วมันก็จะเอาเอาไอ้ตัวอะไรวะที่มันที่มันเป็นรถถังเล็กอ่ะ ผมว่าจะแพ้แล้ว อืม ผมแพ้แล้วผมแพ้แล้วอันนี้ผมแพ้แล้ว เฮ้ยแต่กดส้นตีนมันไปไหนก็แล้วกัน ปุ๊บแล้วก็ กัดตังสื่อสารแม่งเดี๋ยว ตัดแม่งทิ้งเลย นะไปไปตามแผนผมจริงด้วยเอ๊ะไม่ไปตามแผนมันด้วยอ่ะเนี่ยอ่ะแล้วมันก็ปึ๊บ แล้วมันก็อืมนั่นแหละว่าแล้วแล้วก็ตายโอเค แม่งแผนตื้นๆแค่นี้แต่จริงๆอ่ะเอาเข้าจริงอ่ะการที่ผมต้องการมันมันเสื่อมไม่ขึ้นมือ ไม่และที่อีกอย่างนึงคือไอ้การ์ดเนี่ยไอ้เนี่ยไหนวะ ไหนวะเนี่ยมันทำลายการ์ดผมแล้วมันก็ก๊อปการ์ดผมโอ้เนี่ยเล่นยากเลยเนี่ย เฮ้ยแม่งเล่นกับญี่ปุ่นแม่งเล่นยากจริง แล้วเพิ่งเพิ่งเล่นมาโอ้ โอเคนะครับก็เพิ่งโดนญี่ปุ่นกระทืบมาเมื่อกี้นี้ฮะอันนี้ก็เป็นเซตที่ผมใช้เป็นประจำนะฮะก็เป็นเยอรมันผสมกับอเมริกาครับก็อันนี้ไม่แค่เล่นเฉยๆครับไม่มีอะไรมากก็ถ้ายอดวิวดีผมอาจจะเล่นต่อได้เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็มีแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาผม สวัสดีมากครับ